สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน รัฐจะมาสอนยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ ว่าเราจะเข้าไปดูเมลตรงไหนนะคะ เข้าไปตรวจอีเมลของเรานี่นะคะ เราเข้าไปในหน้านี้เลยนะคะ เราก็เปิดคอมเราขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ สังเกตมุมมุมมุมขวามือไหมคะ เนี่ยค่ะที่เป็นรูปของเราอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปตรงนี้นะคะ เนี่ยเข้าไปใน YouTube เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ช่องแดงๆเนี่ยนะคะ ข้างล่างเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ เขาก็จะวิ่งมาหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ วิ่งมาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็สังเกตเห็นไหมคะ มุมขวานะคะ มุมขวาที่เป็นรูปของเรานะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะวิ่งลงมาแบบนี้นะคะ ช่องของคุณนะคะ การเป็นสมาชิกแบบชำระเงินนี่เราไม่กดนะคะ เรากดนี้นะคะ YouTube Studio เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่สอนรัดชี้อยู่เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปนะคะ แถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไป YouTube Studio นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นเมาส์ไหม แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะวิ่งมาหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะวิ่งมาหน้านี้ เสร็จแล้วสังเกตข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนแถวสีฟ้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยคืออีเมลของเรานะคะ เนี่ย ที่เขาเขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมเป็นโปรแกรม Partner YouTuber แล้วซึ่งจะทำให้คุณสร้างรายได้ได้จากวิดีโอ และเข้าถึงการสนับสนุนต่างๆได้ เห็นไหมคะ เนี่ย สีเนี่ยค่ะ สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ นี่คืออีเมลนะคะ แล้วก็มุมตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเขียนว่าการแจ้งเตือนสำคัญ ขอต้อนรับสู่โปรแกรม Partner YouTuber นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืออีเมลนะคะ ถ้าเขาแจ้งมาแบบนี้นะคะ แปลว่าเราผ่านแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พอเขาแจ้งมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แถวเล็กๆ เห็นไหมคะ สีฟ้าๆข้างบนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับการยอมรับเข้าร่วมโปรแกรม Partner YouTube แล้วซึ่งจะทำให้คุณสร้างรายได้จากวิดีโอและเข้าถึงการสนับสนุนต่างๆได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาสังเกตมุมนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรามาสังเกตมุมนี้นะคะ ถ้าเราได้อีเมลแล้วแบบนี้นะคะ เราก็มาสังเกตมุมด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ ที่เป็น dashboard นะคะ เนี่ย dashboard นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน YouTube ช่องวิดีโอของเราเลยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอเรากดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ มาหน้านี้นะคะ เสร็จแล้วแต่ก่อนตรงนี้นะคะ ตรงหน้าช่องของเราเนี่ยจะไม่มีตัว S แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วถ้าเราได้อีเมลแล้วตัว S แบบนี้จะขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปในอีเมล E S ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะกด S ตัวนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะไปสร้างรายได้แล้วเราก็จะไปกดให้เขาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สร้างรายได้เราก็ไปเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้รัฐเปิดสร้างไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นสีเขียว แต่ตอนที่เรายังไม่เปิดเขาจะเป็นสีเทานะคะ แต่สังเกตตรงนี้แต่ก่อนเขาจะมีแค่ดินสอ แล้วก็มีแค่ ข้อมูลวิเคราะห์ แล้วก็ข้อ ความคิดเห็นนะคะ ตัว S นี่จะไม่มีนะคะ แต่ถ้าเราได้รับอีเมลแล้วเขาจะมีตัว S ขึ้นให้มาเราอัตโนมัตินะคะ เราก็ไปเปิดสร้างรายได้ได้เลยนะคะ นะคะ การตรวจอีเมลก็เข้ามาตรวจช่องนี้นะคะ สตูดิโอนะคะ เนี่ย อีเมลก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรวจช่องนี้เลยนะคะ หลังบ้านของเรานะคะ พอเข้าใจไหมคะเพื่อนๆ รัฐใช้มือถือถ่ายทำในคอมอีกทีหนึ่งนะคะ รัฐไม่ได้ก๊อปหน้าคอมนะคะ พอจะเข้าใจคร่าวๆไหมคะ โอเคค่ะ การตรวจอีเมลนะคะ คือเข้าหลังบ้านตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงรูปของเราเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ตรงรูปของเราเรากดเข้าไปนะคะ
Ist das ein Motiv für Donald
ไปดูอีเมลของเราตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคงมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
Um Randy zu besuchen.
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เลิฟๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Louis und seine Frau.